เอาละครับทุกคนแล้วเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Unlimited Dream Core Experience ครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับเป็น map ที่เฮาเคยเล่นไว้ก่อนหน้านี้ครับทุกคน ซึ่งเฮาได้สำรวจครบหมดทุกอย่างแล้วนะ ฝั่งทางด้านนี้ครับ แต่ฝั่งอีกทางด้านหนึ่งครับเฮาสำรวจไปได้แค่บางส่วนเท่านั้น อีกบางส่วนที่เหลือเฮายังบ่ทันได้สำรวจครับ มาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่าสถานที่สุนทรียศาสตร์แห่งนี้สิมีสถานที่ใดที่ให้เฮารู้สึกฮีลใจแล้วก็รู้สึกวังเวงน่ากลัวขนลุกแล้วก็มีความสุขไปในเวลาเดียวกันบ่นะทุกคนนะ ไปลุยกันดีกว่าครับ ไปกันเลย เอาละดูสิเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปก็ได้ทุกคน แค่เฮาอยู่หม่องหน้าล็อบบี้เนี่ย ก็ได้บรรยากาศแล้ว เออ เลิศ ไม่อะไรนะดูมีโซฟานั่งนุ่มๆด้วย นี่ และขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งว่า อันนี้เป็นแค่เกมนะทุกคนนะ สามารถเล่นนำกันกับหมู่ได้สิเพิ่มความม่วนขึ้นคูณ10เลย ดีกว่าสิเล่นผู้เดียวนะทุกคนนะ มันจะได้บ่เหงาไง แต่ว่าเฮาเล่นผู้เดียวไง เพราะว่าเฮาเป็น introvert มาลุยกันเลย เริ่มต้นจากด่านนี้แล้วกัน ด่าน pool room ไปลุย โอ้โห นี่เราด่าน pool room ว้าว ทุกคนดูสิ โอ้โหนี่ไง ประตูทางเข้าที่เฮาเข้ามาครับทุกคน ทางที่เฮาเข้ามาสีสดใสมาก โอเค พอเฮาเข้ามาในสถานที่ Backroom ในถือ pool room ในครั้งนี้ครับ จะเห็นได้ว่ากระเบื้องควรจะเป็นสีขาวใส แต่ว่ามันก็เป็นสีเคลอะๆน่ากลัวขนาดนี้ครับทุกคนดูสิ โอ้โห เขรอะมาก แล้วดูน้ำ มีความเป็นกระเพื่อมกระเพื่อมนิดหน่อยด้วยนะฮะทุกคน เฮาต้องฟ้าวไปกันดีกว่า วันดีคืนดี ผมย้านได้ว่าห่าน้ำมันขึ้นนี่เฮ็ดจั่งใด เฮาสิบ่ตายดับเดียวซั่นติ ฟ้าวไปดีกว่า เฮ้ย เห็นเฮาย่างแบบนี้แล้ว คิดพ้องูประหลาดอยู่ใน The Backroom สีนี่เลยนะทุกคนนะ ตัวที่เฮาเคยเล่นในคลิปนี้ครับ สามารถไปย้อนเบิ่งกันได้นะ น่ากลัวมาก เอาเป็นว่าเฮาฟ้าวไปกันเลยดีกว่า เฮ้ย ข้างหน้าเฮามีลูกศรชี้บอกว่าข้างล่างมี โอ้โห เชี่ย แล้วดูข้างบนสิ โอ้โห ข้างล่างเหมือนจะเป็นหลุมลึกนะ โอ้โห ทุกคนโคตรกว้างไอ้เชี่ย โอ้โห ข้างล่างอีก ความเวิ้งว้าง อันนี้บ่แนะนำให้ไผที่เป็นโรคทาลัสโซโฟเบีย หรือโรคกลัวทะเล หรือกลัวน้ำมาดูนะฮะ เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งคนที่กลัวเหมือนกัน จะลุย ลุย ผมต้องลุย จะลุย โอ้โห ทุกคนเบิ่งข้างล่าง เชี่ย มืดขนาดนี้มีอะไรโผล่มาไหมเนี่ย โอ้ย โคตรย้านเลยทุกคน บ่แนะนำให้คนที่เป็นโรคทาลัสโซโฟเบียมาเล่นนะ เฮ้ย โอ้ย ตก เชี่ย ทุกคน หลังจากที่เฮาลงมาอยู่หม่องอุโมงค์ลึกๆแล้ว เฮาก็สิมาซอดบริเวณนี้ครับ บริเวณนี้เหมือนจะเป็นสระว่ายน้ำเหมือนเลยทุกคนนะ โอ้ my god แล้วมันมีช่องทางหลายช่องทางให้เฮาเข้าไปสำรวจครับ เฮ้ย รู้สึกว่าเส้นทางนี้สิมีความลับ แล้วนั่นอะไรอะ มีฟลามิงโก้ด้วย โอ้ อุ้ยทุกคนเอาจริง สถานที่บริเวณนี้ครับ มีความเป็นแบบซับซ้อนเขาวงกตวนไปวนมาเลยนะทุกคนนะ เชี่ยดูสิ นี่มันสระว่ายน้ำแน่นะวิทำไมมันอลังการงานสร้างและใหญ่โตขนาดนี้ และไม่มีอะไรด้วย โอ้ my god ไปทางนี้สิ ทางนี้ทางอะไรอะ่ะ โอ้โห ทุกคนสถานที่มันโคตรซับซ้อนนะ ดูสิ ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน บริเวณนี้ครับ เป็นบริเวณเสาหินนะทุกคนนะ ผมคิดว่าหมองนี้บ่น่าจะมีหยัง มีหยังบ่บ่มีหยังเลยครับทุกคน ก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคนนะ เอาจริงๆหาเล่นไปเล่นมาหน้ามันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วเฮ็ดจังไดล่ะทุกคน เฮ้ยแอบเสียวๆยันๆอยู่ แต่ว่าเฮาเข้ามาแล้วตรงนี้เฮาจะเพิ่งสำรวจเฮาไปสำรวจอยู่หม่องจุดเริ่มต้นเฮาดีกว่า เพราะว่าไม่มีหลายทางมากๆที่เฮาจะต้องเข้าไปครับ โดยเฉพาะทางนี้ครับ ทางที่ถูกต้องคือทางนี้ ทางที่เฮาไปฝั่งนั้นคือทางลับครับทุกคน และทางนี้แน่แม่นบ่มันถูกต้องอีหลีแม่นบ่โอ้โหทุกคนฝั่งนี้มีห้องอาบน้ำเย็ดเข้แล้วนี่คืออะไรอะ ทางเดิมใช่ไหมเนี่ยอ๋อผมปวดหัวหมดแล้วทุกคน ทางมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนมากๆ ดูสิ อันนี้เหมือนบ่มีทางออกไป แต่ว่าทางนี้แหละคือทางหยังอ่ะทุกคน ผมไปดูสิ โอ้ ทางเก่าทางเดิมหรือเปล่า ไม่คุ้นพี่ไม่คุ้นเลย แล้วทางนี้ทางอะไรเนี่ย ดูสิ ทางนี้ก็บ่เห็นที่มีหยังเลยนะทุกคนนะ ข้างล่างก็เป็นทางที่เชื่อมต่อกันครับ โอ้เอาจริงทุกคนมันซับซ้อนดีอยู่นะทุกคนนะ สำหรับไปที่มาเล่นด้านนี้ครับ บอกเลยว่า <sighs> มีแต่งงกับงง เออ เลิศ คืองงนะทุกคนตอนนี้คือไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้วเขาต้องไปหาจุดเริ่มต้นก่อน What ไอเชี่ยมาทางเก่านี่นะ ทางเดิมเพิ่มเติมคือ ผมจะไปทางที่ถูกต้องหรือจะไปทางลับฝั่งนี้ ใจเนี่ยมันก็อยากไปทั้งสองทางนะทุกคนนะนี่เด้ทุกคนวู้พอแล้ว ทางนี้เป็นทางลับงั้นหรือ อู้ดูสิข้างในมีอะไร โอ้โห รู้แล้วว่ามันลับเพราะอะไร นี่ไงทางแบบนี้ไง ดูสิข้างล่างไอ้เชี่ย โคตรน่ากลัวทุกคนบ่รู้เลยว่าข้างใต้น้ำนี่มันสิมีอีหยังประหลาดประหลาดโผล่ขึ้นมากินเฮาบ่ เชี่ยดูสิน้ำดำมากแก เอาจริงๆนะทุกคนนะโรคทาลาโซโฟเบียนี่ คงสิรู้กันนะ ว่าเป็นโรคที่แบบเกี่ยวกับความย่านน้ำย่านอีหยังลึกลับใต้ท้องทะเลหรือใต้ท้องมหาสมุทรนะ อุ้ยทุกคนว่ามาแล้วขนลุกเลยอ่ะโอ้โหเบิ่งจากลักษณะข้างล่างครับโคตรสิน่ากลัวเลย เห็นเขาว่านะมหาสมุทรเขาน่ะสำรวจไปได้แค่ 4% เท่านั้นเอง ส่วนที่เหลือน่ะทุกคนคิดบ่ว่ามันสิมีหยังเกิดขึ้น ผมคิดว่ามันต้องมีอารยธรรมโบราณ หรือแม้แต่สัตว์ลึกลับในตำนานแท้ๆแน่นอนครับ และมีหนำซ้ำอะ นาซาน่ะเขาสิไปสำรวจดาวเคราะห์ดวงอื่นในอวกาศที่สามารถอยู่อาศัยได้หรือหม้องเขตไทม์โซนที่สามารถเอื้อต่อการดำรงชีวิตได้อะ คันเกิดดาวเคราะห์ดวงนั้นน่ะบ่มีทวีป มีแต่มหาสมุทรหมดเลยอะ ถึงแม้จะตื้นทั่วทั้งดาวหรือแม้แต่ลึกทั่วทั้งดาวครับ คิดเบิ่งขนาดดาวโลกเฮาน่ะสำรวจบ่เบิดเลยอะมหาสมุทร นับประสาอิหยังสิไปสำรวจดาวเคราะห์มหาสมุทรดาวดวงอื่น คิดเบิ่งมันสิมีโตประหลาดอิหยังที่น่ากลัวรอคอยเราแท้แน่นอนนะสำหรับดาวเคราะห์ดวงอื่นนะทุกคนนะ ดาวเคราะห์น้ำ ดาวเคราะห์ที่เป็นแบบมันสามารถอาศัยอยู่ได้ นี่มันสิประมาณนี้เลย ทุกคนคิดว่า เชี่ยน่ากลัวนะทุกคนนะเอาจริง เกี่ยวกับพวกแบบว่าความตาย้านของน้ำอะ <laughs> บ่หยังได้ตอนนี้เว้าไปเรื่องนอกเหนือจาก Backroom เลยตอนนี้ เอาจริง เอาเป็นว่าเฮาฟ้าวไปดีกว่า อย่าตกเด็ดขาดนะเว้ยก่อนเอ้ยเสียวขา รู้สึกว่าถ้ามันลื่นนี่คือจบเลย แต่ว่าถ้ามันไม่ลื่นนี่ก็ดีอยู่ แต่ว่าเส้นทางมันก็มาเลื่อยคืองูแท้บัดนี้นี่เอ้ยน่ากลัว เอาละใกล้สิถึงจุดนี้แล้วครับผม ผมสิออกไปเลยก็แล้วกัน ผมจะไม่อยู่ตรงบริเวณนั้นนะ ผมกลัว โอ้โห ทุกคนดูด่านนี้สิ แมปนี้ครับเป็นแมปของสวรรค์นะทุกคนนะ จะเห็นได้ว่าข้างหน้าหม่องของสำนักงานออฟฟิศครับจะเป็นพื้นที่ของท้องฟ้าที่บ่มีที่สิ้นสุดครับทุกคน ให้อารมณ์เหมือนโลกหลังความตายอีกแล้วครับทุกคน บรรยากาศเหมือนแบบว่าความวังเวงความเหงานะ เอาละครับทุกคนนี่คือห้องสำนักงานออฟฟิศครับ เฮ้ยแล้วเงาดำๆนี่มันอะไรเนี่ยเฮ้ยดู เงาดำแกเป็นใครกันน่ะ พวกเราคือดวงวิญญาณ นี่คือโลกหลังความตายที่ไม่ใช่แค่มีนรกสวรรค์นะ มันคือสถานที่ดีมคอยังไงล่ะ ใช่ ถึงแม้ว่าพวกเราจะเสียชีวิตจากโลกนี้แล้ว โลกนี้อย่างน้อยมันก็ยังมีการงานการทำที่ดีอยู่นะ หมายถึงพวกเรามีงานทำดีอยู่นะ <laughs> โอ้ my god ถึงแม้ว่าโลกหลังความตายครับจะเป็นโลกที่มีความสุข แต่ว่าพวกเขาเหล่านี้ครับก็ยังคงต้องทำงานหาเลี้ยงชีพเจ้าของอยู่ ถึงแม้สิบ่มีตัวตนในโลกแห่งความเป็นจริงก็เหอะ แต่ที่แน่ๆครับเฮายังบ่ทันตายครับผมเฮาสิอยู่เพื่อหยังนี่เฮาฟ้าวออกไปดีกว่า ทางออกอยู่เทิงครับทุกคนไปแล้วนะพี่ไปอยู่แล้ว เจอกันไหนนะบ๊ายบายเอ้ยไม่อยู่แล้วครับผม โอเค ออกมาข้างนอกครับสิเห็นได้ว่าฝั่งข้างหน้าครับทุกคน มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่สนามหญ้าโล่งๆ แล้วก็ทางโอ้ยเชี่ยตกใจอะไรเนี่ย ดวงตามันจ้องมองเราอยู่ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ เธอไม่รู้บ้างเลย แอบส่งใจให้นิดนิดไม่ต้องมาส่งใจให้ผมไปไปผมไม่อยู่ ผมกลัว ดูหน้าตาดูตามันสิน่ากลัวมากทุกคนเอาเป็นว่าเฮาฟ้าวไปกันดีกว่าครับ และตะเกียงก็เช่นเดิมครับทุกคนสำหรับด้านใดที่มืดๆเฮาสามารถเปิดได้เลย เอาละครับทุกคนมาถึงบริเวณบ้านหลังนี้แล้วครับ และทางใดที่เราสิสามารถไปได้เชี่ยทุกคนดูฝั่งนี้สิ โล่งหมดเลยอะทุกคน โคตรวิว อ้าวพี่ทางออกทางไหนทางนี้ใช่ไหม อ๋อนี่ไงโอ้ เชี่ยทางไหนก็ไปได้ดูสิ ดูทีวีได้ด้วย รู้สึกว่าสิมีคนอาศัยอยู่บริเวณนี้ครับแล้วเขาต้องลงไปข้างล่างมานี่โอ้ โอ้โห มืดเหมือนกันนะตรงเนี้ย โอเคฟ้าวกันไปกันดีกว่าครับโอ้ว้าวทุกคนมองนี่ครับทุกคน เป็นห้องที่มีความเป็นต้น <laughs> ต้นมานะเป็นห้องที่มีความเป็นแบบท้องฟ้าสดใสหมดเลยครับทุกคน ว้าวสุดยอดดูเมฆสิดูเมฆ ทะลุเมฆได้พร้อม นี่สินะโลกดรีมคอและโลกหลังความตายอย่างแท้ทรู ดูทุกคนมีลูกตามีปีกลอยได้ด้วยอยู่ใส่ล่ะเห็นดีเห็นดี ฮ่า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 ขอต้อนรับสู่โลกแห่งความฝันและความตายและ SGOT LAND นะและนี่คือห้องหรือยัง ห้อง Dream Core ยังไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องกลัวพวกเราไปหรอกพวกเราไม่ทำร้ายเธอหรอกนะ เหรอมันก็แอบน่ากลัวอยู่นะเอาเป็นว่าเฮาฟ้าวออกจากหม้องนี้กันดีกว่าครับโดยเข้าประตูสีขาวครับผมโอ้ เฮ้ย โล่งไปหมดเลยอะทุกคน เฮีย ดูสิมีความโล่งหมดเลยนะฮะทุกคนนะ ตอนนี้คือผมอึ้งมากๆกับสถานที่นี่นะทุกคนนะแล้วก็มีข้อความประหลาดๆเขียนว่าคุณจะรักอะไรนี่แหละทุกคนคุณจะรักกันที่นี่คุณจะรักที่นี่ อ๋อหมายถึงว่าคุณจะชอบที่นี่เหรอ ก็แง่สิฉันก็ชอบอยู่นะ นี่เราสามารถนอนได้นะฮะทุกคนนี่แบบนี้เลยยูฮู ลงไปข้างล่างครับมีน้ำพร้อมนะทุกคนนะน้ำลึกจักเมตรนี่โอ้ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะ ก็สามารถเล่นได้ โอเค ฟ้าออกจากสถานที่นี่กันดีกว่าครับไปด้านอื่นกันเลยอือฮือแล้วเราตกลงมาที่เดิมหรือเปล่า น่าจะใช่ประตูฝั่งนั้นครับมันจะสอบไปทะเลทรายฉะนั้นเรากลับไปประตูฝั่งนี้สิ ประตูฝั่งโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ ประตูฝั่งนี้โคตรสิแบบ liminal space แบบแท้ true โอ้ทุกคนเบิ่งบริเวณนี้ครับ โคตรกว้างและโคตรดีเลยอะ โอ้ยสบาย สาธุขอให้ฝันแบบนี้ด้วยวันแรกนี้ เป็นบรรยากาศที่แบบ เรารู้สึกมีความสุขอยู่นะทุกคนนะเอาจริง สถานที่พวกเนี้ย มันจะให้อารมณ์แบบ ความว่างเปล่า ความตาย โลกหลังความตาย แล้วก็สถานที่ความฝัน Dream Core เป็นบรรยากาศที่แบบไปปลดปล่อยละได้ละทิ้งจากโลกใบนี้แล้วอะประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แบบสุดจะคลาสสิกและก็ฟีลเวอร์มากนะฮะทุกคนนะ โอเคกลับทางเก่าทางเดิมครับผม แล้วเราจะไปยังไงต่อทางนี้ใช่ไหม ลงไปเหมือนเดิมนะเนี่ยเราจะต้องหาทางออกจากตรงนี้ก่อน ดีๆประตูฝั่งนึงครับ นี่ไงทางออกของเรา โอ้โหนี่มันฟันนี่ กัดเราไหมเนี่ย ไม่กัดเอ๊ะเอ้าเชี่ยทางเดิม What เชี่ยเราจะวนลูปแบบนี้ไม่ได้นะเฟ้ย เอาแล้ววนลูปทุกคนเราต้องกลับไปทางนี้ โอเค พอทางหนึ่งแล้วครับผม รู้สึกว่าคันเราหาทางออกบ่ได้มันสิวนลูปอยู่จั่งซั้นล่ะ นี่เราต้องหาทางใหม่ๆกันเกิดขึ้น โดยเราสิไปฝั่งนี้ครับชวับชวับชวับไปเลย วิ่งแบบรวดเร็วมีอะไรตามมาไหมเนี่ย ไม่มีเลิศปลอดภัย เอาละครับทุกคนมาบริเวณนี้ครับ นี่เลย นี่คือฝัน Dream Core เกี่ยวกับ Dream อวกาศครับทุกคนสิเห็นได้ว่าตอนนี้เราอยู่พื้นที่โล่งๆที่บ่มีที่สิ้นสุดครับ ซึ่งสิหนีพ้นเลยบริเวณหม้องอวกาศครับทุกคน ซึ่งก็มีความ Liminal Space เหมือนกัน อันนี้ก็อยู่ในโหมดของความฝันเหมือนกันนะทุกคนนะ ซึ่งสถานที่นี้โคตรมืดแล้วครับ แม้แต่ใส่แสงสว่างครับ ก็บ่มีประโยชน์หยังเลยเพราะว่ามันส่องได้แค่หน้าตาเรา <laughs> มันเห็นแค่ตัวตนเราข้างหน้าเราครับ มีโซฟาพร้อม เชี่ย โอ้ นั่งพักผ่อนได้นะจ๊ะ โอเคครับทุกคนเราจะไปทางไหนต่ออะทุกคนเราสามารถลอยได้ เชี่ย ลอยได้ใช่ไหมอ๋อลอยไม่ได้ กระโดดได้ แต่ว่าฝั่งนี้ครับ มีบันไดแฮะ บันไดเขาขึ้นไปอิหยังอ่ะ นี่มันหลุมดำนี่นะ เฮ้ย เห็นเขาว่านะ คันวัตถุใดลอยเข้าใกล้หลุมดำ บริเวณในหลุมดำ มันจะเป็นเวลาที่ช้ามากๆ ข้างนอกนะมันสิเร็ว มันจะเกี่ยวกับหลักการเวลา ความบิดเบี้ยวของอวกาศอิหยังประมาณนี้แหละ มันซับซ้อนมาก คำศัพท์พวกแบบโลกดาราศาสตร์อิหยังจั่งซี้นะทุกคนนะ เกี่ยวกับการแบบกฎเวลากฎนั่นกฎนี่ เกี่ยวกับควอนตัมนู่นนี่นั่นหลายอย่าง ผมก็บ่เข้าใจดอก แต่ที่แน่ๆคืออวกาศก็ถือว่าเป็นเรื่องลึกลับและก็ปริศนาที่เรายังคงต้องหาคำตอบอยู่กับมันเรื่อยๆนะทุกคนนะสำหรับอวกาศจักรวาลที่เราอยู่กันทุกวันนี้ เอาละมา อันตอนนี้ครับ เขาบอกว่าหลุมสีดำพอเราเข้ามาได้นี่ครับเราต้องทำการเตรียมไฟฉายปะแปบนี่ ไฟฉายไปเลยเราจะเดินหน้าข้างหน้าไปครับ เห็นแสงสว่างแบบนี้ครับ ให้อารมณ์เหมือนโลกหลังความตายอีกแล้วนึง จะหลังความตายอีกกันนะกันหนา ไปสิคือโอ้ โอ้โหอะไรเนี่ยนี่มันป่าเห็ดนี่นะ สถานที่เดิมๆอีกแล้ว มันเด้งได้ไหมเนี่ย เด้งไม่ได้นะฮะ เฮ้ยทุกคนมีเห็ดเรืองแสงด้วย มันสามารถเปลี่ยนแสงสีเป็นระยะระยะได้ เพราะว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีม่วงสีชมพูสีน้ำเงินนะทุกคนนะ สีแดงก็มีครับ แต่ว่าเป็นเห็ดวิญญาณครับทุกคน อุ้ยเป็นเห็ดวิญญาณแต่ก็สามารถแตะได้แฮะ โอ้เลิศอยู่นะ แต่เห็ดโอ้ยเห็ดนี้มีตาด้วยจะบ้า ฉันหลอนนะพี่ อย่าทำร้ายฉันเลย ไปดีกว่าครับ อยู่ที่นี่นานคงจะไม่ไหวนะครับพี่ สติสตังค์ผมจะไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> กลัว บางที่ก็แอบยานอยู่ เอาละครับทุกคนออกมาข้างนอก โอ้โห อะไรเนี่ย ไปได้ไหมไปไม่ได้แฮะ เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเค ออกมาได้แล้วครับ และนี่คือหมองไหนกันเนี่ยนี่ แปลกๆ เฮ้ย อันนี้มันภัตตาคารเขาเอิ้นว่าอย่างวะ พวกแบบการจราจรเรือ แสดงว่าเขาอยู่หม่องอ่าวดินี่ อ่าวยังคงวนอยู่ตอนนี้ ฝ้าวไปกันดีกว่า เอาละครับทุกคนมาที่ประตูสุดท้ายครับของ Map Unlimited Dream Core Experience ในครั้งนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าก็บ่เชื่อว่าเป็นประตูสุดท้ายดอกเพราะว่าก่อนที่ผมสิเข้ามาเนี่ยในล็อบบี้ครับทุกคนมันมีประตูอีกหม่องหนึ่งครับอยู่ข้างเทิงสูงๆมากนะระหว่างประตูสุดท้ายครับเดี๋ยววันว่าคันผมเล่นประตูนี้เสร็จปุ๊บผมจะพาทุกคนไปเบิ่งประตูข้างเทิงครับว่ามันสิเป็นจังไดว่าสิเข้าไปเล่นได้บ่นะเอาเป็นว่ามา นี่คือโลก Dream Core อย่างแท้ true โอ้โหดูมุมกว้างสิพี่ สีสวยมาก และนี่คือเลเวลที่ทุกคนจำได้คือเลเวล 94 ซึ่งจะเป็นบ้านสไตล์มินิมอลตั้งอยู่บนภูเขาเป็นระยะระยะครับ พื้นที่จะเป็นสนามหญ้าโล่งๆเพียงแต่ว่ามีภูเขาขึ้นมาสูงมากๆเลยครับทุกคน จะเห็นได้ว่าบรรยากาศนี่โคตรดีในยามมื้อเช้า แต่ว่ายามมื้อคืนนี่ครับบ่แน่นะทุกคนนะ เขาว่ากันว่าตกยามมื้อคืนปุ๊บเราต้องฟ้าวเข้าไปเล่นในบ้านทันทีเพราะว่าเลเวล 94 แห่งนี้มันสิมีตัว Entity มาไล่ฆ่าเฮาฉะนั้น ค่อยสิมียามมื้อคืนดอกมั้งผมว่า เอาละชมได้สบายใจมาเราจะพาทุกคนไปทัวร์กันเลยนะฮะ เริ่มต้นที่ด่านแรกอยากจะบอกว่าด่านประตูแห่งนี้ครับทุกคน เขาบอกว่าห้ามลงเด็ดขาดว่าสั่น โอ้เหมือนเดิมมีม่านด้วย ข้างในครับพอเห็นสิมีอย่างเลยนะทุกคนนะ เป็นบ้านเปล่าๆครับทุกคนแล้วก็มีกังหันลมพร้อม แสดงให้เห็นถึงความเป็นแบบ Dream Core ความสงบนะฮะทุกคนนะ เนี่ยสงบพอทุกคนเบิ่งความแบบ ความเขาเฮ็ดมาดีอะ Roblox อะทุกคนเห็นบ่มีความลื่นมีความแบบเป็นเงาเป็นหยังนะทุกคนนะแนะนำเลย map นี้ครับทุกคนบ่ได้อวยบ่ได้หยังนะผมว่า สภาพ map เขาน่ะเฮ็ดมาดีสมจริงหญ้านี่คือแบบ สมจริงอะเอาจริงๆลองมาเล่นเบิ่งครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราฟ้าวไปหาประตูทางออกกันดีกว่านะว่าประตูทางออกมันอยู่บริเวณใดครับนี่ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ประตูทางออกอยู่ด้านหลังของเราเราสิมานี่เพื่ออะไรนี่ จะบ้า เอ้ย นี่ไงประตูทางออกตรงนี้ไง เดี๋ยวผมต้องเบิ่งลาดเลาก่อน ฝั่งด้านหน้ามีบ่ เอฝั่งนี้ไม่น่าจะมีนะฮะทุกคนทุกคนกลับไปที่จุดข้างบนนี้นะฮะ เพราะว่า เข้าเบิ่งจากหมองไกลแล้ว มองบ้านแต่ละหลังบ่มีประตูไหนที่จะเป็นทางออกเลย นอกจากบริเวณนี้ครับ นี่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 หมองนี่เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นเขากันเลยภูเขาลูกนี้แหละครับทุกคนทางออกอย่างแท้ทูครับ ไปกันเลย สวัสดีครับ มีใครอยู่บ้านไหมเอ่ย ขออนุญาตเข้าไปนะครับ นี่เลยมันเปิดเชิญชวนเราด้วยป้าแป๊บเข้ามาครับผมเฮ้ย กระจกบานนี้แตกครับผม เชี่ย เอาแล้วไง อะไรนะตกใจ โอ้ โอ้ตกใจ ตกใจอีหลีว่าไงนี่แม่งมือยังมีตาเฮ้ย ฮ่าฮ่า ฉันดีใจและภูมิใจมากๆเลยนะที่มีคนตกใจนะ ฉันขอโทษจริงๆ ขอโทษจากใจเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้นายตกใจซะหน่อย และอีกอย่างนะ ถึงแม้ว่าพวกเราจะน่ากลัวนะ เราก็ไม่ทำร้ายแกหรอกนะ โอ้โหพี่ถึงไม่ได้มาทำร้ายแต่ผมก็ตกใจจริง ว่าหันมาเลยพี่ตีได้ทุกคนเอาจริง มันตกใจอีหลีได้เบิ้งมือดำๆเลยได้มือเนี่ยมันไม่ลูกกระตายอีก มันสิน่ากลัวขนาดไหน มันตัวบ้าเลยเนี่ยเอ้ยไม่อยู่แล้วไม่รู้ว่าจะ Dream Core หรือ Backroom เลยตอนนี้ มีทั้ง Backroom Dream Core ผสมกันอยู่ ข้างบนครับ โอ้ว้าว ตรงนี้โคตรสดใสเลย วิ่งวิ่งเลยนะฮะทุกคนมีอู่ด้วยเออมีอู่ปะนะนี่มัน เฮ้ยมันคืออย่างอ่ะ หมองเลี้ยงอันนี้ตัวนี้ทุกคนเป็นหมองนอนน่ะ สวัสดี พวกเราคือแมว ส่วนฉันคือกระต่ายนะพวกเราอยู่ที่นี่มานานแล้วพวกเรามีความสุขมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีความสุข พวกนายไม่รู้สึกหลอนๆบ้างหรือเปล่า ดูนั่นสิ ตัวอะไรก็ไม่รู้มาแอบมอง ดวงอาทิตย์นี่นา เชี่ย ได้ดูบรรยากาศปลอมๆพวกนี้สิทุกคนบ่แม่นท้องฟ้าเลยนะทุกคนนะมันมีความเป็นเหลี่ยม ที่พวกนี้นี่แกจะโกหกพวกเราไปถึงไหนกัน ไม่ได้โกหกซะน้อย บรรยากาศที่เห็นน่ะมันคือของจริง บ่แม่นของจริงบ่แม่นจังซี่นี่มันปลอมชัดๆเฮ้ยไม่อยู่ละอ่ะข้างบนก็จะเป็นมานี้นะฮะทุกคนนะเราจะลงไปข้างล่างกันเลย ตรงนี้เขาก็สำรวจมาแล้วเหลือแต่ฟังทางด้านนี้ครับ ลูกศรชี้ไปทางนี้ครับผม โอ้นี่มัน The Backroom level อะไรครับทุกคนเลเวลโอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยดู ดูดูนี่ นี่มันสไมเลอร์ไอตัวยิ้มน่ากลัวที่มันอยู่ใน Backroom ที่ไปดีบอทุกคนมันมีบันไดลงมานี่ เชี่ยโอ้โหขนลุกขนลุก ทำอะไรเราไม่เนี่ย โอ้โห ตายไหมเนี่ย ไม่ตายเจ็ดเคโอ้น่ากลัวจริงทุกคน ขนลุกเลยอ่ะ เชี่ยผมมาอยู่แล้วน่ากลัวแปลกๆงั้นลงไปละกันยู จะตามมาแล้วกันโอ้โหทุกคนดูมันจ้อง ดูมันจ้องเรา ขอร้องนะอย่าโพโบพีเวมานะ เอาละครับทุกคนเขาลงมาหาลางครับนี่ทางออกครับทุกคนถังขยะ จากนั้นโอ้โห The Back Room ดั้งเดิมคำว่าอยู่ใน The Back Room ดั้งเดิมครับทุกคน โอเค เหมือนที่เขาว่าเลยว่าห้ามหลงทางในแมปของประตูนี้ ไล่ครับทุกคนเบิ่งไล่วอลเปเปอร์ของ The Back Room ครับอาจจะเป็นไล่จังซี่นะไล่ดั้งเดิมมันอาจจะเป็นรูปแบบนี้ แต่ว่านี่เป็นไล่แปลกๆเหมือนกันไล่ไทยหรือเปล่า โอเคเขาต้องตามลูกศรไปครับผม แล้วมันทางไหนทางออกวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวนะ เฮ้ยมันหลอกล่อเรา หลงทางแล้วครับผมลูกศรชี้บอยเข้าไปทางนี้ผมก็วนไปวนมาอยู่บัดที่นี่ เอาแล้วไง แล้วทางออกทางไหนล่ะเนี่ย ซึ่งเราต้องทำการหาทางออกก่อนนะทุกคนนะ ซึ่งผม งงไปหมดแล้วว่าทางออกทางไหน ฉะนั้น ถึงแม้ว่าเราจะตามลูกศรไปก็บ่ถึงเสมอไปครับ เราต้องไปฟังพี่ครับผมผมจะลองไปหมองแปลกๆเป็นบ้าง ว่าสถานที่ใดที่สิสามารถทางออกได้ อันนี้ซูมจากระยะไกลนะทุกคนนะ ก็บ่เห็นเลยว่าทางออกสิอยู่บริเวณนี้ครับ ทางนี้ก็โล่งๆคือกัน มันมีขีดจำกัดอยู่นะทุกคนนะบ่แม่นว่ามันเป็นแบบแมปใหญ่เสมอไป ทางนี้ไปได้บ่เที่ยทางนี้ไปได้ไปได้โอเค มันมีช่องเล็กช่องน้อยไปอยู่ มีอะไรไหมเนี่ยทางนี้ทางตันอีกจะบ้า ข้อดีเลยก็คือมันแบบบ่มีตัว entity แล้วทีเนี้ย มันก็เป็นโอกาสดีที่เราแบบบ่ต้องมาย้านแต่ว่าก็ย้านอยู่ ต่อให้ตัว entity นั้นเป็นโมเดลภาพประกอบก็เหอะ นี่แหละคือข้อดีของการที่บ่มีตัว entity มาไล่เรามันสิสำบายไปเลยนี่ไงทางออกครับผมยูฮู เฮ้ยกว่าจะออกได้เล่นจะปวดหัวเลยแต่เราก็สามารถรอดมาได้คือเก่าครับผมก็ถือว่าดีนะฮะสำหรับประสบการณ์ Dream Core Unlimited ในครั้งนี้ครับผมก็จะเป็นบรรยากาศที่แบบให้ความรู้สึกหวนคิดถึงวัยเด็กความรู้สึกวังเวงน่ากลัวขนลุกแปลกๆความบ่แน่นอนรู้สึกสะอิดสะเอียนและอีกหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับสุนทรียศาสตร์เกี่ยวกับพวกนี้ครับเพราะว่าจะเป็น Backroom Liminal Space Dream Core West Core แล้วก็ Dream Core หรือข้อต่างๆนานานะที่เกี่ยวกับความแปลกๆเหล่านี้ครับพวกเนี่ยล้วนจะเป็น แนวคอนเทนต์สร้างสรรค์ขึ้นมาใน TikTok นะทุกคนนะ และทั้งเบิดทั้งมวลครับ เฮาก็เล่นครบหมดแล้ว ยูฮู สถานที่แต่ละสถานที่ในประตูครับ โคตรสิวังเวง โคตรสิมีความสุข โคตรสิหวิว ไปในเวลาเดียวกัน บ่สามารถที่อธิบายเป็นแยกๆ ว่าอันใดมันดีหรืออันใดมันเป็นจั่งใดนะ คือมันรวมกันเลย เทิงวังเวง น่ากลัว ขนลุก คิดถึงความทรงจำวัยเด็ก คิดถึงหวนแบบนั้นแบบนี้ สงบนะฮะทุกคนนะ มานี่ครับ และตรงที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ครับ ก็คือตรงบริเวณประตูสุดท้ายครับ ก็คือข้างเทิงครับ ผมบ่แน่ใจว่าเข้าไปเล่นได้บ่ ลองเบิ่งสิ อ๋อ เข้าไปเล่นบ่ได้ทุกคน มันเป็นหน้าต่างครับผม เหลือแค่ประตูสุดท้ายครับ ประตูนี้ครับทุกคน มันเขียนว่าไม่มีการวางแผน คือมันยังบ่ทันเปิดใช้งานได้นั่นเอง ประมาณนี้ครับทุกคน สำหรับแมป Unlimited Dream Core ในครั้งนี้นะทุกคนนะ สำหรับใครที่มีโรบัคครับ มาตรงนี้ได้เลย นี่ ตรงนี้จะเป็นจุดไปซื้อร้านค้าเลยนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับ หรือสิไปที่ร้านค้าแบบนี้ก็ได้เลย โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเฮาสำรวจครบเบิดแล้วนะทุกคนนะ สำหรับใครที่มักความเป็นแบบเหงาๆ หวิวๆ ก็สามารถลองมาเล่นแมปนี้ได้ครับทุกคน บ่ว่าจะเป็นเล่นนำกันกับหมู่ หรือเล่นคนเดียวเพื่อสำรวจความเป็นแบบ Liminal Space Dream Core แล้วก็ Backroom นะฮะทุกคนนะ สไตล์แบบ introvert ประมาณนี้นะ ก็ลองมาเล่นเบิ่งครับ เอาเป็นว่าในครั้งนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน คันไผมักคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กด Subscribe กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย